ฮัลโหล what's up man นะครับก็ขอกราบสวีดัตคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับก็อยู่กับผมรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคย โอเย่นะครับวันนี้ดูเกม Minecraft นั่นเองนะครับเราก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft เปิดใหม่นั่นเองนะครับอันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟแนว MineZ นะครับหรือว่าเซิร์ฟแนวยิงปืนนั่นเองนะครับแล้วก็บวกกันถ้าถามผมว่าเซิร์ฟนี้คนเล่นเยอะไหมนะครับเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่นะครับก็คนก็เล่นเยอะนะครับพอสมควรเลยนะครับจุดเกิด spawn นะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะเริ่มแรกเข้ามานะครับแล้วก็ทำการ สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยแล้วก็ออกเข้าใหม่ด้วย1ครั้งนะครับแล้วก็จะมี texture pack ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการกด yes ไปนะฮะแล้วก็ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้นะครับแล้วตามมาจาก RAP'TUM Gamer นะครับแล้วคุณนะครับเข้าไปอยู่ในกลุ่ม เขาเรียกว่ากลุ่มเซิร์ฟนี้นะครับในแฟนเพจหรือว่า Facebook ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ไปโพสต์นะฮะบอกว่ามาจาก RAP'TUM นะครับรู้สึกว่าแอดมินนะฮะบอกผมว่าแจกเซ็ต50ด้วยนะครับถ้าตามมาจากผมนะ แจกเซ็ต50นะครับต้องไปโพสต์ในกลุ่มเท่านั้นนะฮะใน Facebook ส่วนเซิร์ฟนะครับก็จะเป็นเซิร์ฟแนว MineZ นะครับปืนก็ประมาณสัก50จนถึง 1,000 นะครับยิงกันมันๆแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีกฎด้วยนะครับห้ามใช้โปรแกรมช่วยเล่นต่างๆนะครับเติมเงินได้ที่เพจนะฮะตามนี้เลยนะแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนนะเซิร์ฟเวอร์เพื่อเซิร์ฟเวอร์จะไม่หายนะครับตามนี้เลย แล้วก็ข้อที่สำคัญนะครับห้ามขอของหรือว่าห้ามขอแอดมินนั่นเองนะฮะเตือนตัวเองด้วยนะครับรหัสควรตั้งไม่เหมือนกันนะฮะกับเซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับอาจจะโดนโกงได้นะครับแล้วก็เมื่อเกิดว่าเราสมัครเสร็จแล้วนะครับเราก็เดินมาตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้ก็จะมีของฟรีทางนี้เลยจ้าแล้วก็กดรับเลยนะครับแล้วก็จะได้เซตตามนี้เลยนะฮะว้าวมี bandage นะฮะแล้วก็กระสุนปืนแล้วก็หมวกนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำการใส่ดิอ๋อถ้าเกิดว่าเราเอาเมาส์นะครับไปลากใส่มันก็จะใส่ไม่ได้นะครับแล้วก็ทำการคลิกขวาอย่างเดียวนะครับนี่คลิกขวาปุ๊บอ่ะกระเป๋าด้วยเอากระเป๋าใส่ไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องเอามาใส่เองนะครับนี่อันนี้เป็นเซตชุดธรรมดานะครับแล้วก็ปืนธรรมดาปืน snipe นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย map อ่ะมี map ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นขนมนะฮะขอกินก่อนงำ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 ส่วนกล่องด้านข้างๆนะครับเขาก็จะบอกว่าเป็นGC นะครับฟรีทางนี้เลยนะฮะแล้วก็ทำการกดรับเลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวนะได้ตั้ง 5,000 เลยเหรอปึ๊บอ่ะไหนลองคลิกดูดิ ตอนนี้ดูเหมือนว่าผมน่าจะมีเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ในกล่องนี้นะครับก็จะเป็นพวกเซตต่างๆนะครับเดี๋ยวผมมาค่อยรีวิวแล้วก็ใส่ให้ดูกันนะครับว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมีกิจกรรมภายในเซิร์ฟนะฮะฟาร์มแล้วเนี่ยฟาร์มบอสมีโอกาส drop นั่นเองนะฮะเซต50นะครับนี่ตามนี้เลยนะฮะแล้วก็เติมเงินผ่าน wallet คูณ2ด้วยนะครับเฉพาะเซตซื้อกล่องสุ่มทุก10กล่องนะครับแถม5กล่อง นี่สายฟาร์มสายฟรีสายเติมนะครับเชิญได้ทางนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น shop นะครับอันนี้เป็นปืนนะอันนี้ก็รออัปเดตนะครับแล้วก็กระสุนแล้วก็ยาแล้วก็อาหารนะครับตามนี้เลยนะฮะนี่ตอนนี้ผมมี GC นะครับประมาณ 14,999 GC โอ้โหเยอะมากเลยนะ ping ผมก็วิ่งประมาณสัก15นะครับออนไลน์2คนนะฮะยังไม่ตายแล้วก็ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นคลังเก็บของนะครับ คลังเก็บของอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ตรงนี้นะจะมีแบบ warp ไปPVP นะครับ แบบ map 1ต่อ1นะฮะแล้วก็ map 1ต่อ1ห้อง2นะครับตามนี้เลยนะฮะสำหรับแบบว่าอยาก PVP ด้วยกันนะฮะ2คนอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น warp นะครับ PVP map นะครับแล้วก็ฟาร์มแล้วก็อะไรต่างๆนะเยอะแยะเลยส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นเว็บไซต์นะครับเพจแล้วก็ทำการคลิกขวานี่แล้วก็กลุ่มนะครับนี่ตรงนี้นะครับที่ผมบอกไปนะครับกลุ่มนะฮะเข้าไปโพสต์นะโพสต์ในกลุ่มนะครับแล้วก็บอกว่ามาจาก RAP'TUM Gamer นะฮะแล้วก็จะได้ของด้วยนะครับเซ็ต50เลยป้ายนี้มันเขียนว่าช่องแอดนะครับอ๋อและอ๋อแอดมีทำ YouTube ด้วยนะครับก็อย่าลืมไปติดตามด้วยนะนี่ก็จะมีเครดิตด้วยนะ texture pack บางส่วน นี่ตามนี้นะแล้วก็มี Discord นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นtop donate นะครับโอ้โหเดี๋ยวนะคนนี้เติมเยอะที่สุดแล้วเหรอโอ้พระเจ้าจอร์จนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เป็นอัตราเติมเงินและโปรโมชั่นนะครับ เซ็ต50ที่จะได้ฟรีๆนะครับที่จะได้มาจากผมนะฮะก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเซ็ต90นะครับ สีชมพูน่ารักหน่อยนะครับอันนี้เซ็ต150เป็นสีแดงเซ็ต300ก็จะเป็นสีเขียว เซ็ต500ก็จะเป็นไอรอนแมนนะครับ ตามนี้เลยนะอันนี้เซ็ต1,000นะครับก็จะเป็นชุดไทยๆหน่อย แล้วก็ในส่วนของด้านนี้นะครับก็จะมีเช่าตัวละครด้วยนะครับ50 บาทได้ตัวละคร3วันนะครับ ตามนี้นะติดต่อได้ทางเพจนะครับหรือพิมพ์คำสั่งทับ4นะเพื่อใช้ความสามารถนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีอะไรโปรโมชั่นเติมกล่องสุ่มนั่นเองนะครับว้าวมีโอกาสได้เซต50จนถึงเซต500เลยนะฮะแล้วก็ด้านหลังของผมนะครับก็จะเป็นในส่วนของคำสั่งสร้าง clan นะครับนี่สร้าง clan นะฮะแล้วก็คำสั่ง train คืออะไรไม่รู้อ่ะนะครับคำสั่งต่างๆนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวมาชวนเขาตรงนี้นะPVP กันนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับว่าแอดมินนะครับให้กล่องสุ่มของมานะครับนี่เลยนะได้ในกล่องมีเซต50เซต90เซต150นะแล้วก็เซต300แล้วก็เซต500นะครับมีตั้ง10กล่องนะครับปั๊บเราก็ทำการสุ่มเลยนะนี่เราก็จะได้แบบพวกเซต90นะฮะอันนี้น่าจะเป็นเสื้อนะครับแล้วก็หมวกโอเคนี่ผมได้เซต90นะครับอ้าวนี่ได้เซต500เย็ดเค เฮ้ยเซต90อ๋อได้ปืนนะฮะปืน snipe ปึ๊บเซต50ปึ๊บปึ๊บ เปิดเรื่อยๆเลยนะครับปึ๊บปึ๊บว้าวสุดยอดเดี๋ยวของเต็มตัวแล้วเดี๋ยวไปเก็บในคลังก่อน <laughs> โอเคเอาคลังแรกเลยนะฮะเก็บเข้าไปเก็บเข้าไปชึบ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  เดี๋ยวเรามาทดสอบปืนที่ว่าเขาแจกกันนะว่าจะแรงไหมนะฮะ โอเคเราก็จะทำการยิงขู่เข้าไปก่อนนะครับ กลัวเปล่ากลัวเปล่านี่ปืนธรรมดาเนี่ยไม่อยากเอาปืนโหดๆมานะครับน้องๆ โอ้ยโอ้ยใจเย็น เอ้ยอะไรอะไรเฮ้ย อ๋อตายครับเย็ดเก้ ถือว่าได้อยู่นะฮะไอของตกหมดเลยเหรอชิบหาย <laughs> นี่ถ้ากูเอาเซตนั้นไปนี่ยุ่งเลยนะเนี่ยเดี๋ยวแม่ต้องเจอเซตนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนเซต 1,000 นะครับมาเรามาลองดูเซต 1,000 กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ใส่เซต 1,000 เรียบร้อยนะครับโอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลยนะเลือดนี่แบบว่าเต็มหลอดเลยนะฮะแล้วก็ได้ทำการซื้อนี้ไว้ด้วยนะครับที่กั้นนะฮะไม้นะครับราคาอยู่ประมาณอันละ50 GC นะครับไปแล้วก็วาร์ปไปเลยนะโอเคตอนนี้น้องเขารออยู่นะครับ น้องเขาน่าจะตกใจนะฮะเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งใส่ชุดอะไรมาวะเนี่ยชิบหายแล้วกูใส่ชุดธรรมดา กูตายแน่ๆเลยนะวิ่งหนีอย่างเดียวเลยนะครับมามามา <laughs> ออกมาออกมาโอ้โหโอ้โห มาดิครับ <laughs> ก็เดี๋ยวผมมา ชิบหายแล้วเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวผมไปแอบก่อนดีกว่านะฮะ หาที่แอบก่อนเฮ้ยแอบตรงนี้ดีปะ ตรงนี้ดีกว่านะครับ โอเคแล้วก็ทำการกดชิปเอาไว้นะครับรอน้องเขามานะฮะ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วคุณผู้ชม ไม่ใช่ใช้ปืนอย่างเดียวนะปืนโหดๆนัดเดียวผมตายนะ โอ้โหโอ้โหมีการทิ้งชุดด้วยโอ้โห เดี๋ยว อ้าวแล้วครับเซต 1,000 เจอเซต 1,000 ฮะคุณผู้ชม เฮ้ยทำไมมันไม่ตายวะเดี๋ยว เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยตายตาย โอ้ของแตกของแตกของแตกไอ้เหี้ยโอเคครับตอนนี้เราก็ได้เซต50มาแล้วนะครับ โอ้ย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  โอ้แตกอีกแล้วไอ้เหี้ยชิบเป๋ง โอเคครับสำหรับใครที่ชอบเซิร์ฟแนว MineZ นะฮะแล้วก็ยิงปืนนะครับแบบนี้เลยนะ PVP นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครโหดๆนะฮะแล้วก็อยากมาประลองนะครับก็มาเซิร์ฟนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยว IP จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เลยนะในเวอร์ชัน 1.10.2 เท่านั้นนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนเลยนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพิ่มใจผมในก็สิ่งใหม่จาก RAP'TUM GAMER เช่นเคยโอ้ยการ part หน้าจะไปตามดูบ๊ายบายเจอกันจุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก